อันนี้หนังมันบ่ครับเนี่ย
แม่นครับบ่หนัง
ถุงละ100โอ้ปลานางงามใช่ปะ ปลานางโลจะบาทนี่ อันนี้โลจะบาท
ปลาแย่ไปส่งน้ำแล้วทั่ว
เป็นไดเงียบบ่
เงียบไปจังไหนมันก็เงียบ แต่ว่าหมู่ข่อยว่าคนไปใส่เบิด
ใกล้ มันใกล้เลขสิออกแล้วบ่
หมู่ข่อยว่าเขาเจ้าอะไรกันนั่นต่างดาวกับประเทศบ่เบิดบอกหมู่ข่อยว่า บ่คือส่วนผิดเด้
มันบ่ทันได้ไล่เด้มันแค่ปิดด่านนี่ซื่อ เขาปิดด่านอยู่ แถวบุรีรัมย์แถวนี่นะ
คนได้หนีเบิดแล้วหมู่ข่อยเว้ากันอยู่
เงียวบ่เงียวเงียว โอ้บ่พริกงามแต่ว่า
ไม่ได้ไปไง ขีดละ70จ้ะ
อันนี้ถุงอร่อย
จ้า
เห็ดเพาะหนัง
แมน3 ขีด 100อ่อนอยู่เด้
อันนี้3 ขีดป่ะนี่
จ้ากระป๋อถึงเด้ ก็ไหม นี่ ถ้าเกิด
นี่แหละครับตลาด เมืองใหม่ อันนี้คือตลาดเมืองใหม่เด้อครับเด้อตลาดลาวเมืองใหม่ บรรยากาศก็ยัง บ่ทันคึกคักปานใดครับผม ช่วงนี้กำลังประมาณ6 โมงกว่า เฮ็ดอยู่ค่าถุงละ100โอ้หน่อไม้งามขนาด
น้องเฟิร์น มากินข้าว มากินข้าว แม่ยืมไปร้อย
ส้นเป็ดส้นไก่
จังเลยนะ ไม่ใช่ก็เลยคุยใช่ไหม
เอารถเหรอกลับวัน
อยากดู ตะป๊อกไปไหนแล้ว
มาดูก่อนได้ค่ะ ปลาร้าโคราชทางนี้เลยนะคะ เอาทำยังนู่นอยู่นู่น
อืม
นี่กันมา10 บาทจ้า
ผักตำลึง
อะไรยะนางย่างแม่10 บาทถุงละ20 บาทจ้า
สะเดา สะเดากำเท่าไหร่
10 บาทจ้า
มาโซนนี้พี่น้อง
โอ้ยอย่างเยี่ยมขายของอยู่มันขาย
คืออะไร คือจมในเศร้าใช่
จมปล่อยมันแท้มันยืนถาดไม่ปล่อยมันอยู่กับใจเนี่ยเลยเอาไปมันไม่ไปตองหมดหรอก
มีใบตองมันจะซึม
เออเอามาเอาไปตองซึมแล้วก็เอาถาดเล็กลง
เป็นยังไง
ครับสบายดีครับ
สบายดีเนาะ
อะไรสดได้ อะไรนะยูซุปเปอร์
อันนี้สมงัวได้ครับพี่น้องเด้อ
นั่นละ
สมงัวอุบลสมงัวอุบลครับ
อุบลครับ
อันนี้
ไม่ยัง
เบอร์โทรติดต่อเพิ่นนี่ครับ เบอร์โทรติดต่อได้เลย
อะไรเขาแต่ว่าแม่ทุกอาทิตย์น่ะ
ตั้ง
สินค้า
อันนี้มัมบ่
นี่เนื้อแห้งชิ้นรอหมูแต่เดียว
เออ
หมูแต่เนื้อ มัมเนื้อมัมหมูจ้า
นี่ครับเบอร์โทรเพิ่น
ไส้กรอกเนื้อไส้กรอกหมูจ้า
นี่ครับเบอร์โทร มื้อนี้มีเขียดบ่ ฮะ คือว่ามีวะ แถมให้เด้อมื้อนี้แถมให้เด้อ ใส่เบิ่งเขียดเบิ่ง เป็ดไก่เด้อพี่น้องเอ้ย ตลาดเมืองใหม่ โอ้ หาบ่เนาะเขียดมื้อนี้
ได้มาบ่เคยหิว
ว่า
เยอะไหมเดี๋ยวลดให้
มันนี่กบหน้าบ่เฮ้ยจังได
ไข่มันแดงแล้วแบบจะไม่เป๊ะ ก็ยังอยู่ ไข่มันแดงยังอยู่
ไส้กรอกไส้กรอก ไส้กรอกอีสาน กรอกอีสาน ไข่เข่าเด้อพี่น้องเด้อ
สี่ตัวห้าตัวค่ะถึงตะลูตัวนั้นน่ะ ประมาณ2-3 ขีดจ้ะ จ้ะหมักเรียบร้อยจ้ะ
นี่ปลานางงามครับ
ปลานัง600จ้ะ
ปลานางถือเบ็ดบ่
แม่นจ้ะ
เมื่อคืน
นี่เป็นลำเปล่า
สายเดิม
สไตล์
160พี่
160
มีเสือกบ่วะ
มีจ้ะใส่เบ็ดจ้ะ
โอ้นี่เสือกอีหลีนี่ นี่เสือกเบ็ดนี่เห็นบ่นี่
100จ้ะ
ของแท้เด้นี่ มีเสือกเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะหนัง
อันนี้กี่บาทเนี่ย
อันนี้หวกแค่ห่อละ60
สองอันนี้เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนกันเหมือนกัน
โอ้โทษโทษ
ได้แต่เจ้าเดียวกัน เจ้าเดียวกันที่ไทยจะยิ่ง120กับ160 280จ้ะ
นี่ครับ ปลาซิว
ร้อยเดียวจ้า
ปลาซิวร้อยเดียว
จากกบน้าจ้ะ
เลือกกันเลยจ้าเลย
300จ้ะ
หอยเชอรี่ตัวนี้ หอยเชอรี่ นี่คือบรรยากาศครับพี่น้องตลาดลาวเมืองใหม่เด้อ บรรยากาศตลาดลาวเมืองใหม่ เอามาให้พี่น้องได้ชมกันครับผม ให้พี่น้องมาชมในเข้าๆนะครับให้เบิ่งกัน สำหรับคลิปนี้บ่าวปูศิลาพีและน้องไปก่อนเนาะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าคลิปหน้าครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ